มากางขาตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงโบ๊ะ แล้วก็ปรับมาเป็นที่ Full Auto ครับ ไอมาครับไอมา dot ใช้ปืนจริงได้นะ แต่ส่วนมากก็เกรดบีบีกันใช้ปืนจริงกับปืนจริงได้หมดแหละ ประสิทธิภาพมันก็จะไม่ค่อยเท่ากับปืนจริงนะครับ ที่เห็นมีติดตั้งเพิ่มเติมก็มีป้ายยาลูกค้าครับไฟฉาย เอ็กซ์ สามร้อย แล้วก็เอ่อ พี คิว ตัวนี้เป็นเอ่อ พี คิว แบบเวอร์ชันใหม่นะ มันจะตัวเล็กๆหน่อย ตัวนี้ก็นิยมติดในอ่า Novak เอ็น โฟร์ นะครับ ก็มาติดให้กับ Eco ASI ก็เพิ่มความหล่อครับลูกค้า เพิ่มความหล่อจริงนะครับ หล่อจริง นี่หล่อจริง dot ก็เป็นสีแดง หน้า dot เป็นสีแดงครับ นี่เห็นไหม อ่าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม ก็ปืนลูกค้าครับ เอามาถ่ายให้ชมนะ ก่อนจะส่งเราก็มีการ test กันอะไรให้ลูกค้าดูตลอด นะครับ ตัวนี้เป็น Eco Eco ASI นะ นี่ตัวนี้ใส่แม็กยาวอยู่นะครับ ไฟฉายเลเซอร์ dot ครบครันครับ ครบครัน ซื้อที่ร้านเราเราก็แต่งให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ แต่งหล่อแต่งหล่อนะครับ Eco ASI เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยนะ ผมขายราคาส่งเลยนะครับ ลูกค้า เพราะว่าผมได้นิดนึงนะครับ แต่ก็ยังดีก็ที่มันขายได้นะครับ ผมดีกว่าขายแพงแล้วขายไม่ได้ครับ ขอขายได้เรื่อยๆดีกว่า อ่า นี่ตัวนี้มีมีกระสุนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปลดเข้ารังเพลิงนะครับ ผม อ่า โอเคครับ ร้านHUDCHEWนะ บ๊ายบาย